นะครับทำการสอนโดยดรประภัยจันทบดิตเป็นดีกรีถึงผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสนับสนุนกิจการพิเศษนะฮะมาคุมมาสอนนะฮะด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดครับลูกศิษย์บางคนตกงานนะน้องเอ๋ยเออไม่มี
อืม
อันนี้
รายได้
ตำอะไรครับเนี่ยอันนี้
เลยมีความคิดครับลองทำส้มตำหาเงินช่วยลูกศิษย์ดูก็แล้วกันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
ฮะก็เลยเนี่ย
นี่อะไร
อันนี้อันนี้คือถั่วครับ
เปิดร้านขายส้มตำใส่ชุดนักมวยแบบนี้นะครับ
แม่ดีก็น้ำก็จะเข้มข้นหน่อยนะครับนัวๆหน่อย
แต่ละเมนูฮะก็ตั้งชื่อให้สอดคล้องกับท่ามวยนะฮะเช่น
เราก็ใส่เดือนเดือนละครั้ง เดือนกุมภาพันธ์ผมว่าวันที่สิบสี่ไง
ตำจระเข้ฟาดหาง
อืม
นี่นะฮะตำหมูยอยันหลัก ตำซั่วบดยา ตำปลาร้าเคลื่อนทับ
อ๋อ
ตำไทยถวายแหวนนะฮะไม่รู้ว่าเป็นแหวนเงินแหวนทองหรือว่าแหวนเพชรนะฮะมีตำข้าวโพดกวาดลานนะฮะ
แหมชื่อมันดูดุดันจังเลย ค่ะ
และอีกหลากหลายเมนูมากมายครับที่เห็นแบบนี้บอกเลยฮะรสชาติแซ่บถูกใจลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นอาจารย์นักศึกษานะครับในมหาวิทยาลัยครับแล้วก็ผู้ปกครอง